สวัสดีครับ เรามาเรียนเรื่องอินทิกรัลจำกัดเขตและการประยุกต์นะครับ นิยามอินทิกรัลจำกัดเขตและการประยุกต์กำหนด f เป็นฟังก์ชันที่อินทิเกรตได้ในช่วง a ถึง b และ f(x) เป็นปิยานุพันธ์ของ f จะกล่าวได้ว่าอินทิกรัลแบบจำกัดของฟังก์ชัน f ในช่วง a ถึง b จะเขียนแทนด้วยอินทิเกรต f(x) dx โดยที่ a ถึง b เท่ากับ fb ลบ fa ตัวอย่างที่ หนึ่ง จงอินทิเกรต สามเอ็กซ์ กำลังสองลบ สองเอ็กซ์ dx ตั้งแต่ สอง ถึง สาม วิธีทำ ก็จะหาค่าอินทิเกรต จากนั้นก็แทนค่า สอง และ สาม ลงไป จะได้ค่าอินทิเกรตคือ สิบสี่ ตัวอย่างที่ สอง จงอินทิเกรต sin x dx ตั้งแต่ ศูนย์ ถึงพายส่วน สอง วิธีทำ ให้เราทำการอินทิเกรตออกมา แล้วแทนค่า ศูนย์ กับพายส่วน สอง ลงไป ก็จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่ง การประยุกต์ใช้อินทิกรัลในการนำเอาอินทิกรัลไปประยุกต์ใช้ มีหลายรูปแบบด้วยกัน เช่น หาความยาวของเส้นโค้ง หาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง หาปริมาตรรูปทรงต่างๆ ในบทนี้จะกล่าวถึงการเอาไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่เท่านั้น การหาพื้นที่ใต้เส้นโค้ง ในการหาพื้นที่อยู่ระหว่างเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) ในช่วง n ซึ่งจะมีค่าอยู่ในช่วงของ a ถึง b สามารถหาโดยการนำเอาอินทิกรัลแบบจำกัดไปประยุกต์ใช้ได้ ทั้งนี้พื้นที่ดังกล่าวจะหาได้จาก f(x) dx ตั้งแต่ a ถึง b ตัวอย่างที่ สาม จงหาพื้นที่ที่อยู่ระหว่างแกน x กับเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) ในช่วง a ถึง b โดยที่ f(x) เท่ากับ เก้า ลบ x กำลังสอง และช่วง a ถึง b เท่ากับ ลบสามถึง สาม วิธีทำ จากฟังก์ชันและช่วงที่ให้มา พื้นที่ก็คืออินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ลบสามถึง สาม จะได้ค่าของพื้นที่ก็คือ สามสิบหก ตารางหน่วย ในการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง การหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) กับเส้นโค้ง y เท่ากับ gx โดยที่ f(x) มากกว่าเท่ากับ gx ในช่วง a ถึง b หาได้จากสมการอินทิเกรต f(x) ลบ gx ของ dx ตั้งแต่ a ถึง b ตัวอย่างที่ สี่ จงหาพื้นที่ที่อยู่ระหว่างเส้นโค้ง y เท่ากับ สองลบ x กำลังสองและเส้นตรง y เท่ากับ x วิธีทำ หาจุดตัดของเส้นโค้งกับเส้นตรงดังกล่าว โดยให้ สองลบ x กำลังสองเท่ากับ x จากนั้นก็จะเป็นสมการ x กำลังสองบวก x ลบสองเท่ากับศูนย์เมื่อแก้สมการจะได้ x เท่ากับลบสองกับหนึ่ง ดังนั้นพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง y เท่ากับ สองลบ x กำลังสอง และเส้นตรง y เท่ากับ x ก็จะมีพื้นที่ก็คืออินทิเกรตของ f(x) ลบ gx dx ตั้งแต่ลบสองถึงหนึ่ง ซึ่งจะมีพื้นที่ก็คือ เก้าส่วนสอง ตารางหน่วย